สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เสนอ
การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของอยุธยาเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเรารู้กันในชื่อว่าการเสียกรุงครั้งที่สอง เป็นการสูญเสียในระดับย่อยยับล่มสลายไม่สามารถที่จะใช้อยุธยาเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรของคนไทยได้ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นเพียงซากปรักหักพังซึ่งเกิดจากการเผาไหม้จากสงครามรวมทั้ง การผุกร่อนไปตามเวลาเหลือไว้แต่เพียงรอยจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ให้พวกเราตามไปดูกันในปัจจุบัน เพียงไม่นานหลังจากการเสียกรุงครั้งที่สอง พระเจ้าตากได้นำคนไทยดำเนินการสู้รบกู้เอกราชของคนไทยคืนจากพม่าได้สำเร็จภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่สิบเดือนเศษเท่านั้น หลังจากนั้นกรุงธนบุรีก็ก่อกำเนิดขึ้น เริ่มต้นศักราชใหม่ เปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ เป็นยุคสมัยกรุงธนบุรีซึ่งมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ อาณาบริเวณซึ่งเคยเป็น เมืองที่เรียกว่าบางกอก รวมทั้งป้อมค่ายที่เคยสร้างเอาไว้สมัยอยุธยาก็ถูกจัดระบบใหม่รวบรวมจัดตั้งกลายเป็นศูนย์อำนาจใหม่ที่เรารู้จักกันในยุคกรุงธนบุรีครับ อาจารย์สุเนศครับผมเข้าใจว่าเมื่อมีการตั้งกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงหลังจากเราเสียกรุงในยุคพม่าปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ย
ครับ
พอมาถึงยุคพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยผมเข้าใจว่าเรายังมีศึกติดพันกับพม่าอยู่
มีศึกหลายศึกเลยครับ
ครับ
มีศึกที่พม่ายกเข้ามาทางด้านเชียงใหม่นั่นก็มีนะฮะ
อืมอืมอืม
มีศึกที่พม่ายกเข้ามาทางราชบุรี
ทางราชบุรีศึกบางแก้ว
อันนั้นศึกบางแก้วแต่ศึกที่ขึ้นชื่อมากเนี่ยนะครับคุณวีระคือศึกอาแซบุนกี้
ครับ ครับ ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าพม่าเนี่ยติดตามความเป็นไปของเราแม้จะเสียกรุงแล้วเราตั้งเมืองหลวงใหม่แล้วเนี่ยพม่าคงจะต้องติดตามความเป็นไปของเรามาโดยตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ พม่าเนี่ยจะให้ความสนใจเสมอดูว่า เอ๊ะ ทางเรานั้นเนี่ยได้มีการฟื้นฟู เติบโตนะฮะ แก้ไขปัญหาที่เป็นผลจากการเสียกรุงศรีอยุธยานั้นเนี่ยมามากน้อยแค่ไหน
อืม เขาลงมือลงแรงทำขนาดว่าถึงขั้นจะต้องมีการส่งคนมาสำรวจพื้นที่ทำอาณัติทำเขตทำหมายอะไรแล้ว
คือ คืออย่างนี้ครับคุณวีระ เมื่อพม่ายกกองทัพมารบแต่ละครั้งเนี่ยเอาทหารมาเป็นจำนวนมากต้องเตรียมเสบียงอาหารเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องทำการข่าว
ครับ อืม อ๋อ
เขาต้องทำการข่าวของเขาก่อนนะฮะเหมือนกับมีการส่งจารชนสงครามเข้ามาเก็บข้อมูล
หมายความว่าต้องต้องส่งคนมาเก็บข้อมูล
ใช่ครับ
และไอ้จารชนนี่มันคงต้องมาฝังตัว
คือจารชนเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะมาแฝงตัวอยู่เลยอันนี้มันก็ต้องไปดูหลักฐานว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมันมีอะไรยืนยันว่าจารชนเนี่ยเข้ามาแฝงตัวเก็บข้อมูล
อืมอืม ครับ อาจารย์ครับคล้ายๆกับเรื่องในสุริโยไทยที่มันมีไอ้เท่านกอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ไอ้เท่านกนี่มันมาแฝงตัวอยู่
ใช่ครับ
แล้วมันก็คงมีการส่งข่าวส่งเคอ
ถูกต้องครับ
แต่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยมันไปถึงขนาดที่เรียกว่าจารชนพม่าที่ส่งเข้ามาในสมัยพระเจ้ากรุงธนเนี่ยมีการมาถึงขั้นที่เรียกว่าทำแผนธงแผนที่เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับจริงครับคุณวีระจารชนที่เข้ามาในครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
สืบข้อราชการต่างๆเรื่องราวของเราต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วทำหลักฐานทิ้งไว้คือทำหลักฐานเป็นแผนที่โบราณ
อืม ครับ อ้าว
นะฮะ เป็นแผนที่ว่าด้วยที่ตั้งของราชธานีใหม่ของเราคือตรงกรุงธนบุรีจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆรวมทั้งปริมณฑลที่กรุงธนบุรีสมัยนั้นครอบคลุมอยู่
อ๋ออ้าว ของเรามีไปทำอย่างที่พม่าบ้างไหมอาจารย์
เอ่อของเราเนี่ยนะฮะไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนนะฮะว่าได้ไปทำถึงถึงในเมืองพม่าเพราะว่าการจะไปทำถึงตรงนั้นเนี่ยต้องมีเจตจำนงว่าจะยกกองทัพไปตี
ครับ อืม ครับ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
นะฮะแต่การส่งจารชนสงครามเข้าไปสืบเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ย
อันนี้ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
อาจารย์พูดถึงแผนที่ของจารชนพม่าที่เข้ามาในสมัยพระเจ้ากรุงธนนะ มันมาจากไหนอาจารย์ใครไปสืบทราบมันมีอย่างนี้อยู่อาจารย์
แผนที่นี้เนี่ยนะครับเป็นแผนที่ที่อาจารย์พม่าคนหนึ่งเนี่ยนะฮะชื่ออาจารย์อูหม่องหม่องทินเนี่ยนะครับแกไปได้มาจากพระองค์หนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ โอ้
ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยมีวัดอยู่ในเขตชินวิน
อ่า
นะฮะลุ่มน้ำชินวินทางด้านโน้นแกไปได้แผนที่เก่าอันนี้มา
ครับ อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ยแกก็เก็บแผนที่นี้อยู่นานนะฮะปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเกือบสักยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยนะนะฮะสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยนะครับเสด็จเยือนประเทศพม่านะครับ
ครับ ยี่สิบปีได้แล้วอ่าอ่า อ่า
และหลังจากที่เสด็จกลับเนี่ยได้ส่งพระราชนิพนธ์หนังสือไว้เล่มหนึ่งคุณวีระ
ชื่อหนังสือไทยเที่ยวพม่าอ่าแล้วในหนังสือเล่มนี้อาจารย์บอกว่า
ไทยเที่ยวพม่านะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับซึ่งท่านไปตอนโน้นเนี่ยนะครับ
ครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ม มีนาคม
ครับ
นะฮะ ท่าน ได้มีรูป
คล้ายๆกับอาจารย์คนนั้นแกเชิญไปที่บ้านเลยไหมอาจารย์
ใช่เสร็จแล้วพอดีเสด็จไม่ได้ก็เลยให้นะฮะคนไปถ่ายรูปมานะฮะ
โอ้ครับครับ
นี่ครับคุณวีระ
โอ
นี่ครับเป็น้ รูปถ่ายจาก
อันอันนี้อันอันนี้คืออาจารย์หม่องที่อาจารย์พูด
จากต้นฉบับ อูมองมองทิน
อูหม่องหม่องทินตอนนี้แกตายไปแล้วนะอาจารย์
ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
คนนี้เขียนหนังสือประวัติศาสตร์พม่าดังมากใช่ไหมอาจารย์ใช่คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วคุณวีระทราบไหมครับว่าแผนที่ฉบับนี้เนี่ยนะฮะภายหลังแกสิ้นชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ หายเลยโอ
หาย หายฮะกล่าวกันว่ามีมือดีเนี่ยลักลอบเอาไปขายซะ
้ โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแผน้ที่ที่ถ่ายจากต้นฉบับจริงเนี่ยนะครับก็ ที่หนึ่งที่อาจจะพอสืบค้นได้ก็จากในหนังสือเล่มนี้
อ่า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 แต่ที่แต่ที่ที่เราจะไปดูกันเนี่ยอาจารย์คือจากแผนที่ที่เป็นแผนที่ของจารชนพม่าที่มาที่กรุงธนบุรีเนี่ย
นะครับ ครับ
ผมเข้าใจว่าท่านอาจารย์สุเนตรก็มีต้นฉบับเก็บไว้อยู่หนึ่งฉบับเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับสำหรับตามรอยพงศาวดารคราวนี้นะฮะจะเป็นเรื่องสนุกมากเพราะผมอาจารย์สุเนตรเนี่ยเราจะตามรอยพงศาวดารตามแผนที่จารชนพม่าเนี่ยที่มาทำไว้ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญอะไรอยู่ตรงไหนเราจะพาไปดูแต่ละจุดแต่ละจุด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอาให้ชัดเจนเลย อาจารย์สุเนตรครับจากแผนที่โบราณของจารชนพม่าที่มาทำสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยพระราชวังเนี่ยอยู่ทางด้านฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ ถูกถูกแล้วครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นคือบริเวณที่เขาทำเป็นตอนนั้นยังไม่มีกรุงเทพ
ตอนนั้นยังไม่มีกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นแผนที่ของจารชนพม่าที่มาทำเนี่ยคือทำสมัยพระเจ้ากรุงธน
เพราะฉะนั้นวังที่พูดถึงนั้นเนี่ยเป็นวังของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
ซึ่งเราจะ เข้าไปดูกันในเขตพระราชวังของพระเจ้ากรุงธนบุรีกันนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คุณวีระครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นท้องพระโรง
อืม
นะครับคือในเขตพระราชวังเดิมเนี่ยถือได้ว่าอันนี้เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่น่าจะมีตกทอดมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้ากรุงธน
ในแผนที่จราชนพม่าสมัยพระเจ้ากรุงธนก็ระบุพื้นที่ตรงนี้ไว้ด้วย
ครับ คือระบุพื้นที่ตรงส่วนในในเขตส่วนนี้ว่าเป็นเขตพระราชฐาน
ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเราดูตามลักษณะของอาคารเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้มีการซ่อมแซมบูรณะ
บูรณะ ครับ
นะฮะแต่โครงสร้างเนี่ยก็บ่งบอกให้ทราบว่า
อืม
เป็นที่ที่ขุนน้ำขุนนางต่างๆนั้นเนี่ยเข้ามาเฝ้า
งั้นบรรดาบรรดาขุนน้ำขุนนางที่มาเข้าเฝ้าปรึกษาข้อราชการเนี่ยก็คือจะ
ครับ ก็จะนั่งอยู่ในอาณาบริเวณตรงนี้
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับอืมอันนี้เป็นเป็นเป็นของเก่าในสมัยพระเจ้ากรุงธนซึ่ง
ครับใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ
มันสะท้อนว่าวิธีการบริหารราชการเนี่ย
ครับ
พระมหากษัตริย์
ครับ
ขุนนางฝ่ายนอกฝ่ายในเนี่ยปรึกษาข้อราชการกันยังไง
ครับ ใช่ครับซึ่งของเหล่านี้เนี่ยก็มีร่องรอยปรากฏอยู่ให้เห็นในแผนที่จราชนสงครามแสดงว่าจราชนสงครามคนนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมีข้อมูลหรือมีใครที่ให้ข้อมูลเบื้องลึกได้
ครับ อ่า อืม อื
จึงสามารถที่จะบ่งบอกถึงจุดสำคัญสำคัญ
ม ครับ
แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นเพียงบางส่วนนะฮะ
ครับเราเข้าไปในเขตเรียกว่าเป็นชั้นในนะฮะ
ที่ประทับชั้นใน
ชั้นในในบริเวณหลังท้องพระโรงของสมัยพระเจ้ากรุงธนนะครับ
ครับ ครับ
ภายในนี้เป็นเขตชั้นในใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับภายในนี้เป็นเขตชั้นในนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นอาณาบริเวณที่ท่านจะมาเปลี่ยนฉลองพระองค์ก็เป็นได้นะฮะเพราะเชื่อว่าที่ประทับจริงๆนั้นเนี่ยยังอยู่ลึกเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ครับครับ ยังมีอีกด้านหนึ่งข้างใน
ครับอยู่ส่วนใน
แต่ว่าที่เราเห็นขณะนี้เนี่ยเป็นที่เขามีการ
ครับเป็นที่เตรียมการเพื่อที่จะออก ว่าราชการ
ครับแต่ว่านี่ก็มีการปรับปรุงบูรณะ
อ่าใช่ถูกแล้วครับ
มีอันนึงที่ผมอยากจะเชิญชวนให้ดูนะครับ
ครับ
มีพระรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
อยู่ข้างในนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นอันนี้ด้วยซ้ำไปนะเพราะว่านี่เป็นรูปที่เรียกว่าเอ่อเอ่อเอ่อเป็นฉลองพระองค์แบบแล้วก็อยู่ในท่ายืนด้วยท่าประทับยืนด้วย
ครับ ใช่ครับครับ ครับใช่ครับ
นะครับนอกจาก ท้องพระโรง
ครับ
ข้างๆมีอาคารที่เรียกว่า
พระตำหนัก เก๋งคู่
เก๋งคู่ มีสองหลังหลังเล็กกับหลังใหญ่นะครับ
ครับครับเห็นกล่าวกันว่าเนี่ยเป็นของที่ทำในโดยในในช่วงที่รัชกาลที่สอง
อืมมาประทับเป็นวังหน้า
ประทับอยู่ที่นี่เป็นวังหน้าอยู่
อ๋อครับผมเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยอาจารย์
นะครับ ได้ครับได้ครับ
ครับอันนี้เป็นภายในภายในเก๋ง
ภายในเก๋งแต่จุดมุ่งหมายสำคัญเนี่ยนะครับคุณวีระเขาให้เป็นห้องเก็บศัสตราวุธต่างๆเราก็จะเห็นอาวุธพวกดาบจีนพวกดาบญี่ปุ่นนะฮะพวกของง้าวนะฮะตลอดรวมถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้ากรุงธน
อืมอืม ครับ อืม ครับ
ครั้งถอยไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองจันทบุรี
อันนี้ก็เป็นภาพ ภาพที่เขาเขียนขึ้นใหม่แต่ว่าจำลองเหตุการณ์เหมือนเหมือนเหมือนกับภาพภาพจาก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ จิตรกรรมฝาผนัง
จิตรกรรมฝาผนังก็เป็นภาพการตอนตอน
ที่
กู้ชาติ
กู้ชาติกลับเข้ามา
รวบรวมชุมนุมต่างๆอันนี้ก็เป็นศึกบางแก้วอาจารย์
ตีกรุงครับใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นศึกอะไรได้
ตรงนี้ก็จะเห็นอย่างรูปสำเภาเนี่ยเห็นไหมครับคุณวีระซึ่งอาจเป็นได้ว่ามีการต่อสำเภาขนาดนี้เอามาใช้เป็นเรือรบที่ยกกลับเข้าไปนะฮะ
ครับ อืม อ๋ออ่าอ่าอ่า ครับ
ตีกรุง
อืม
ครับ
อัน
เป็นพระรูป
พระรูปท่านอีกรูปหนึ่งนะครับ
นะฮะเป็นพระรูป
แผนที่ ของจารชนพม่า
ใช่ครับแต่เป็นฉบับย่อ
อ๋อ
นะครับซึ่งคุณหญิงนงนุชนั้นเนี่ยท่านย่อขนาดลงมาแล้วก็เอามาใส่สีนำแสดง
โอ
นะฮะให้คนดูได้ทราบว่าสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยมีอะไร
้ อาจารย์ครับ เขตที่เรียกว่าเป็น
พระบรมมหาราชวัง
ของสมัยพระเจ้ากรุงธนนี่ประมาณนี้นะอาจารย์
กรุงธนครับเราเห็นคลองบางกอกใหญ่และคลองบางกอกน้อยแล้วก็มีคลองท้าย
ครับ อ๋อ
วังเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันยังมีหลงเหลือให้เห็นนะครับส่วนเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเรามายืนตรงป้อมปืนตรงนี้คุณแม่เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย
ครับ อ๋อ อ่าป้อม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 วิชัยประสิทธิ์
ใช่ครับเนี่ยฮะทางด้านป้อมและก็เราก็เข้าประตูนี้เข้ามาในเขตพระราชฐานส่วนนี้
อืมอืม อ๋อ
เห็นไหมครับนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ประมาณในอาณาบริเวณนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าตึกเติกอะไรเนี่ยมันต่างจากแผนที่ที่มีอยู่อืมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ละเอียดมากครับอาจารย์ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่ง เท่าที่เราดูเนี่ยเป็นเพียงส่วนเท่านี้เท่านั้นนะครับ
อ่านี่นี่
ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าลงมาเนี่ยเราได้ดูแค่นี้
แต่แผนที่เราจะดูนี่คือทั้งหมดนี่เลย
คือทั้งหมดนี่เลยครับครับทั้งหมดนี่เลยนะฮะครอบคลุมพื้นที่ขึ้นมาถึงอย่างเช่นวัดเฉลิมพระเกียรติ
โอ้โห ครับ โอ้อันนี้ว่า
อันนี้วัดเฉลิมพระเกียรติ
อืมโอ้นี่มันมาจนถึงเกือบเกือบจะอยุธยาเลยอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
ใช่ไหมฮะผมว่าประมาณนั้นปากเกร็ดนะ
ใช่ครับ
นะฮะประมาณปากเกร็ดเลยนะอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับก็จะเห็นบอกว่ามีการระบุถึงชื่อแม่น้ำสีกุกอะไรต่ออะไรต่างๆซึ่งก็เป็น
นะฮะแม่น้ำเจ้าพระยา อ๋อ
จุดยุทธศาสตร์สำคัญ
โอ
นะครับแล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามนี่ใช่ไหมฮะยังเป็นพระราชวังของวังหน้าอยู่ในครั้งสมัยพระเจ้ากรุงธน
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอดูแล้วถ้าเราไม่เข้าใจเราจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาเอาพระบรมมหาราชวังมาอยู่ทางฝั่งขวา
อ่าต้องต้องพอพอพอเป็นสมัยรัตนโกสินทร์นี่มันสลับข้าง
นะฮะซึ่ง สลับข้างแต่อันนี้เป็นสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระบรมมหาราชวังจึงอยู่ฝั่งนี้
อืม อืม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 
นะครับนะฮะแม้กระทั่งจำนวนช้างเผือกต่างๆที่ให้ไว้เนี่ยนะครับใส่ไว้นั้นเนี่ยก็ตรงตามจำนวนที่
มีระบุไว้
มีระบุไว้ในพระราชพงศาวดาร
อืม ท่านสุเนศครับนอกเหนือจากพระราชวังเดิมท้องพระโรงผมเข้าใจว่าในอาณาบริเวณที่เป็นพระราชวังสมัยพระเจ้ากรุงธนเมื่อสิ้นรัชกาลท่านไปแล้วเนี่ยก็คงจะมีเจ้านายมาใช้สถานที่นี้เพื่ออะไรต่างๆเยอะแยะใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับมีบุคคลสำคัญสำคัญในช่วงประวัติศาสตร์รัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับคุณวีระได้เข้ามาประทับอยู่ที่ในอาณาบริเวณที่เขียนจุดพระราชวังเดิมนี้
ครับ ครับ
อย่างเช่นสมเด็จพุทธเลิศหล้านภาลัยก่อนที่
รัชกาลที่สอง
ใช่ครับก่อนที่จะ
ตอนท่านเป็นวังหน้า
ครับก่อนที่จะขึ้นครองราชสมบัติก็ประทับอยู่ที่นี่แม้กระทั่งอาคารข้างหน้าเราเนี่ยครับคุณวีระ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นที่ประทับของเจ้านายองค์สำคัญด้วย
เป็นของ ของสมเด็จพระปิ่นเกล้า
โอ้ครับซึ่งเราเรียกว่าตำหนัก
นะครับ
พระปิ่น
พระปิ่นตรงนี้เนี่ยเป็นห้องสมุดนะฮะซึ่งคุณหญิงนงนุชเนี่ยท่านรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมาประมวลไว้เอาเก็บรวมไว้ในที่เดียวในที่นี้
อยู่ในส่วนของพระตำหนักพระปิ่น
ใช่ครับนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะค้นคว้าทำวิจัยพระเจ้ามาที่นี่
อ๋อ เรื่องพระเจ้ากรุงธนบุรี มาที่นี่เลยมาที่เดียวแล้วได้เรื่องเลยอาจารย์
มาที่นี่ครับมาที่นี่เลย ครับ
ส่วนที่เหลือภายในตำหนักพระปิ่นนี่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็จะมี
เป็นเหมือนมิวเซียมเหมือนพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ก็จะมีพวกภาพพวกของใช้พวกอะไรของท่านเต็มไปหมดครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ครับครับแล้วก็มีเจ้านายคนสำคัญคนอื่นๆเช่นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ
ครับ
ก็มีรูปอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
อืมเรียกว่าทาง
ทำเป็นฉากสวยงาม
ทางทางทางสายสกุลของท่านเนี่ยก็
ครับ
มารวมไว้ในที่เดียวกัน
ครับ
อาจารย์สุเนศครับ ในแผนที่ของจราชนพม่า
ครับ
ที่ว่าเป็นพูดถึงเป็นเขตของพระบรมมหาราชวังเนี่ย
ใช่ครับ
ฝั่งฝั่งที่เป็นทางด้านทิศตะวันออกก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีฝั่งที่เป็นทางด้านทิศใต้นี่ก็คือคลองบางกอกใหญ่
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีฝั่งทางด้านทิศเหนือนี่เป็นคลองบางกอกน้อย
ถูกต้องครับ
นะครับคราวนี้มันจะมีอีกคลองหนึ่งซึ่งเป็นคลองทางด้านทิศตะวันตก
ถูกต้องครับ
ปกติเราไม่เห็นกันนะครับแต่ว่าในแผนที่ของจราชนพม่าเนี่ยเขาระบุ
ไม่เห็นแล้วครับ แสดงไว้แสดงไว้ครับเป็นแนวคลองยาวที่เชื่อมต่อระหว่างคลองบางกอกใหญ่และคลองบางกอกน้อยเลยทีเดียว
แสดงไว้ ซึ่งคือคือ
คือ คือคลองนี้แหละครับ
ของอันนี้นะครับ
คือคลองนี้แหละครับ
คือที่ผมอาจารย์สุเนศเอ่อเรามาดูที่คลองนี้นะครับคลองที่เป็นคลองเชื่อมเนี่ยนะฮะระหว่างคลองบางกอกน้อย
คลองบางกอกใหญ่
กับคลองบางกอกใหญ่นะฮะซึ่งเป็นแนวคูเมืองทางด้านทิศตะวันตกของพระราชวังสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เพื่อจะย้ำให้เห็นว่า พม่าเนี่ยอาจารย์
ครับ
เวลามันทำแผนที่จราชนมันเข้ามาทำเนี่ยมันลงละเอียด
ลงละเอียดมากเลยครับ
ขนาดเราคนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจเลยว่าอันนี้มันคือคูเมืองทางด้านทิศตะวันตก
ครับ ใช่ครับนอกจากนี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า
นะครับ
ถ้าวิ่งตามแนวคลองนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะจะมีอู่เก็บเรือ
ครับ
ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรือรบ
โอ้ ปัจจุบัน
ใช่ครับแล้วไปสุดทางที่เป็นสุสาน
ครับ อาจารย์ครับถ้าดูจากสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันซึ่งเราพามาดูพระราชวังเดิมหรือว่าพระราชวังในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีรวมทั้งมาดูแนวคูคลองเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยสภาพภายในเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก
แน่นอนครับคุณวีระครับ กว่า สองร้อย ปีมันต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายนะฮะ
ครับแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันเป็นของเก่าของใหม่ไอ้ตรงไหนมันจะชัดเจนแบบไหนเนี่ยเราต้องไปหาคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนดูแลอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
คงนี้ต้องไปคุยกับเจ้าของพื้นที่นะครับ
ครับ
ซึ่งคือแพทย์หญิงคุณหญิงนงนุชสิริเดชนะครับ
ครับ
ท่านเป็นประธานของคณะกรรมการที่ดูแลอนุรักษ์โบราณสถานในเขตพระราชวังเดิม
พระราชวังเดิมเนี่ยนะคะเดิมเอ่อ เป็นพระราชวังหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเลือกที่นี่เพราะว่าเป็นที่ตั้งของป้อมพิชัยประสิทธิ์ซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วก็ทรงสร้างพระราชวังหลวงขึ้นในปีพศสองพันสามร้อยสิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่านเสด็จสวรรคตเนี่ยนะคะ รัชกาลที่หนึ่งย้ายราชธานีไปฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพราะฉะนั้น พระราชวังนี้ก็ร้างแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านเห็นว่าพระราชวังเนี้ยตั้งอยู่ในทำเลที่มีความสำคัญ นะคะท่านก็เลย ยังส่งให้ เจ้านายชั้นสูงเนี่ยนะคะพระบรมวงศานุวงศ์ที่สำคัญเนี่ยนะคะมาประทับอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ปฏิบัติอย่างนี้มาจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ห้า นะคะในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย กองทัพเรือได้ขอให้พระราชทานที่นี้ให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนายเรือ แล้วก็โรงเรียนนายเรืออยู่ที่นี่มาจนกระทั่งถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะก็ที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือจนถึงปัจจุบัน อันนี้สมัยที่รัชกาลที่ห้าพระราชทานให้กองทัพเรือเนี่ยท่านได้มีรับสั่งให้อนุรักษ์นะคะโบราณสถานต่างๆที่อยู่ในพระราชวังเดิมเนี่ยซึ่งได้แก่ท้องพระโรงนะคะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเก๋งพระปิ่นศาลศีรษะประวานเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ดีตลอดไป นะคะ แล้วก็สำหรับในระยะแรกที่เป็นอยู่ในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย อาณาเขตของพระราชวังเดิมเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่ารวมวัดอรุณ นะคะกับวัดโมลีโลกยารามเนี่ยเข้าไว้ในเขตของพระราชฐาน แต่ว่าในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะรัชกาลที่หนึ่งได้ทรงกั้นขอบเขตให้เล็กลงโดยให้วัดเนี่ยอยู่นอกวังนะคะเพราะฉะนั้นอาณาเขตของพระราชวังเดิมสมัยนี้ก็คือตั้งแต่สมัยที่รัชกาลที่หนึ่งพระราชทานให้ ให้พระบรมวงศานุวงศ์ประทับอยู่เนี่ยนะคะเขตวัดจะอยู่นอกวังค่ะวัตถุประสงค์ของการอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้เนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าสถานที่นี้มีความสำคัญมากทางด้านประวัติศาสตร์นะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเป็นพระราชวังหลวงแห่งเดียวของท่านเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกองทัพเรือได้รับ ความมอบหมายให้ดูแลสถานที่นี้เนี่ยนะ สถานที่นี้ควรจะอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็เป็นที่อนุสรณ์ของท่านสำหรับเยาวชนรุ่นหลังเนี่ย เราก็เริ่มงานอันนี้มาตั้งแต่ในสมัยที่พลเรือเอกประเจตสิริเดชเป็นผู้บัญชาการทหารเรือตั้งแต่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยนะคะโดยเชิญเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา แล้วก็เริ่มงานโดยที่เราขอรับบริจาคจากภาคเอกชนนะเรามีจัดกิจกรรมหลายอย่างจนกระทั่งได้เงินจำนวนหนึ่งซึ่งเพียงพอที่จะอนุรักษ์โบราณสถานทั้งหมดเนี่ยนะคะในพระราชวังเดิม ให้ได้เนี่ยนะคะแล้วก็เราทำสำเร็จเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วในปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับ ยูเนสโก Award นะคะสำหรับการอนุรักษ์อนุรักษ์สถานที่ดีเด่นนะคะในทางด้านประวัติศาสตร์ ค่ะ เมื่อโบราณสถานที่สำคัญในในสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่ แรกที่สุดเนี่ยนะคะเก่าที่สุดก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นป้อมซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเดิมชื่อป้อมวิชัยเยนเพราะเจ้าพระยาวิชัยเยนเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างและเดิมเนี่ยป้อมมีป้อมอีกป้อมหนึ่งอยู่ตรงบริเวณโรงเรียนราชินีฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยเขาใช้เป็นที่กั้นนะคะไม่ให้เรือข้าศึกเนี่ยเข้าไปถึงอยุธยาโดยวางสายโซ่ที่ก้นแม่น้ำเนี่ยนะคะเวลาเรือข้าศึกมาก็จะชักสายโซ่นี้ขึ้นแล้วในที่สุดป้อมที่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกทำลายไปในตอนที่สมเด็จพระเพทราชาเนี่ยส่งไล่ฝรั่งเศสออกจากประเทศไทยก็เหลือแต่ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนี่ยแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเลือก สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งพระราชวังของพระองค์ท่าน สถาปัตยกรรมรูปแบบต่างๆ นะคะตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาซึ่งคือท้องพระโรงนอกจากนั้นนี่ก็ยังมีสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่สองถึงสามซึ่งเราได้อิทธิพลจากประเทศจีนนะคะคือ เก๋งคู่ซึ่งเป็นลักษณะเป็นจีนแต่ยังมีความเป็นไทยอยู่นะคะโดยมีแกะสลักแบบลายไทย แล้วก็รูปทรงเป็นแบบไทยบ้างนะคะ นอกจากนั้นก็มีเก๋งสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นลักษณะเป็นฝรั่งนะคะในแบบอเมริกันแล้วก็เป็น พระราชวังหรือว่าที่ประทับของเจ้านายในสมัยต้นรัตนโกสินทร์แห่งแรกที่เป็นแบบทางด้านตะวันตกเนี่ยนะคะ นี่สำหรับใน การสิ่งที่น่าสนใจก็คือในเก๋งคู่ทั้งสองหลังเนี่ยเราได้จัดเป็นนิทรรศการสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ในเก๋งพระปิ่นเนี่ยจัดเป็นนิทรรศการสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็น นิทรรศการประวัติของพระราชวังเดิมแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องถ้วยและเงินตรา นะคะนอกจากนั้นยังมีห้องสมุดในเก๋งพระปิ่นเนี่ยแล้วเปิดให้ประชาชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาชม นะคะ แล้วก็เข้ามาศึกษาหาความรู้
คุณวีระครับคุณวีระจะเห็นใช่ไหมครับว่าในพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มีที่น่าชมน่าดูเนี่ยหลากหลายที่มากมาย
ถ้าเด็กๆได้มาดูนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะอาจารย์นะ
นะครับ ใช่ครับถือว่าจะเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคสมัยธนบุรีได้อย่างลุ่มลึกเพราะได้เข้ามาเห็นสถานที่จริง
อาจารย์สุเนตรครับแต่ว่าแผนที่ที่อาจารย์สุเนตรมีแล้วก็ให้เราดูเป็นแผนที่จารชนพม่าเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเขตพระราชวัง
ถูกต้องครับ
มันยังมีอาณาบริเวณต่างๆ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยตอนนั้นคูคลองแม่น้ำแม่เนื้อมันยังเยอะ
ใช่ครับ
เราคงจะต้องล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คูคลองสำคัญสำคัญเนี่ยเพื่อตามรอยพงศาวดารไปดูแผนที่จารชนของพม่าในสมัยกรุงธนบุรีอาจารย์ครับ
เป็นความคิดที่วิเศษมากเลยครับคุณวีระ
ครับ ครับผม คลองเมืองทางด้านทิศตะวันออก
ถูกต้องครับ
คราวนี้เนื่องจากว่าแผนที่จารชนพม่าที่อาจารย์สุเนตรเราเอามาจะมาตามรอยกันเนี่ย
ครับ
มันลงละเอียดลึกมาก
ถูกต้องครับ
บางจุดมันเป็นเรื่องสำคัญบางจุดเนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าถ้าไม่ชี้ให้ดูไม่เข้าใจกัน
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจุดที่สำคัญสำคัญตามแผนที่จารชนพม่าที่ทำสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีที่เราจะตามรอยไปดูเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ